สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือห้าพยักหนี แน่นอนนี่ก็คือ ไอ ดี พังเซิร์ฟ ห้าแปดสอง จากอันดับ สี่ร้อย สู่อันดับ สิบหก ของเซิร์ฟ วันนี้เราจะมาสอนขั้นตอนการแก้ ไอ ดี วิธีแก้ ไอ ดี ต้องเริ่มจากตรงไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป หนึ่งล้าน sub ด้วยนะจ้า
ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน
เอา เห็นหมด ทำไงดีวะเนี่ย ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ค One Punch Man เราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย เฮ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือห้าพยักหนีแน่นอนวันนี้เราก็อยู่ช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม onepunchmanthestrongest นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะครับนี่ก็คือ ไอ ดี เซิร์ฟ ห้าแปดสอง ของผมเนี่ยครับจากอันดับ สี่ร้อย นะครับสู่อันดับนี่ตอนนี้ สิบเจ็ด นะ ตอนแรก สิบหก นะครับพลังร้อยล้านนะเออจากอันดับ สี่ร้อย กว่านะครับมาอยู่ที่อันดับ สิบหก สิบเจ็ด ของเซิร์ฟแล้วก็พลังร้อยล้านวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการแก้ ไอ ดี นะครับแต่ว่าก่อนที่เราชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป หนึ่ง ล้าน sub ด้วยนะครับค่ะประมาณ เจ็ดหมื่น ก็จะ หนึ่ง ล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเรามีเหลือสมาชิกเพียงเดียวยี่สิบ บาท สามสิบห้า บาท ห้าสิบ บาทเผื่อใครโกภาคอนเทนต์ฟรีไฟเราบอกว่าพันแม่แล้วเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์ที่ให้ใช้นะครับส่วนใครที่อยากแก้ ไอ ดี นะครับสามารถไปเติมได้ที่ ยี่สิบสี่ Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับทีนี้ก็มาดูเทคนิคการแก้ ไอ ดี จัดไป ผมจะเริ่มบอกทีละขั้นตอนนะว่าวิธีการแก้ ไอ ดี เนี่ยมันต้องเริ่มจากตรงไหนนะครับสำหรับใครที่ ไอ ดี พังหรือว่าใครที่พลังน้อยใครที่ดันพลังไม่ขึ้นใครที่แบบว่าพลังไล่ๆคนอื่นทำไมสู้คนอื่นไม่ได้เลยนะครับอ่ะ ขั้นตอนแรกนะครับตอนนั้นอ่ะผมนะครับอันดับ สี่ร้อย กว่านะครับอย่างแรกที่ผมกลับมาโฟกัสนะครับคือผมกลับมาโฟกัส rune ก่อนนะครับ rune เนี่ยคือสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าคุณจะเล่นทีมหลักนะครับทีมที่สองหรือว่าทีมที่สามเนี่ย rune จะอยู่กับคุณในทุกทีมนะครับทุกทีมเลยนะครับย้ำว่าทุกทีมนะครับไม่ว่าจะเป็น rune โล่ rune ดาบ rune ม่วงนะครับ rune หัวใจนะครับแล้วก็ rune เขียวนะครับแล้วก็ rune แดงนะอันนี้คือมีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าไม่ว่าเราใช้ทีมไหนนะครับ stat ของ rune เนี่ยจะอยู่กับเราในทุกทีมนะครับแล้วก็มาลงนะครับมาลงทั้งด่านง่ายแล้วก็ด่านยากนะเพราะว่าผมลงเนี่ยเกือบครบแล้วนะเหลือแค่ดาบแดงเดียวนะเพราะว่ามันยากเกินนะ <laughs> มันยากเกินนะก็พยายามนะเปิดเปิดทีละ rune นะเปิดให้ครบทีละ rune นะพอเปิด rune เสร็จนะครับสิ่งที่ผมทำต่อนะคือกลยุทธ์นั่นเองนะครับพอเวลาเรามี rune นะครับเราก็สามารถมาฟาร์มกลยุทธ์สีทองได้นะจริงๆผมใส่แบบถูกแหละแต่ว่าผมใส่ดันพลังนะนะจริงๆผมใส่แบบให้มันเกิดไอ้นี่นะความสามารถนะแต่ตอนนี้ผมสลับเพราะว่าใส่เอาพลังนั่นเองนะมันเกือบร้อยล้านแล้วไง <laughs> มันเกือบร้อยล้านก็เลยอยากดันพลังไปร้อยล้านเนี่ยแต่ว่ามันยังไม่ได้นั่นเองนะอ่ะพอผมเปิด rune เสร็จเนี่ยไม่ว่าจะเป็น rune โล่นะ แต่ผมแนะนำนะคือให้ทำเนี่ยครับให้ทำ rune โล่ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาทำ rune ดาบแล้วก็ค่อยมาทำ rune ใจนะพอเวลาคุณเปิด rune โล่เสร็จนะคุณก็จะสามารถนะครับไม่ว่าจะเป็นฟาร์มพวกของแดงนะครับฟาร์มการ์ด buff แดงได้ง่ายขึ้นนะเพราะมันต้องใช้สองทีมสามทีมในการต่อสู้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมันสามารถทำให้เราเนี่ยครับสามารถมาสู้นะครับเอากลยุทธ์หรือว่าพลังแฝงได้นั่นเองนะเออเราจะมีโอกาสได้สีม่วงสีทองนะครับก็ทำให้คุณมีพลังแฝงนะครับที่จะไปต่อสู้กับทีมอื่นนั่นเองนะครับที่สำคัญเนี่ยพอเวลาคุณลง rune เนี่ยมันจะมีจุดที่ตันอยู่นะคือคุณเริ่มไม่ไหวไงพอคุณเริ่มไม่ไหวใช่ไหมคุณก็ไปลงพลังแฝงนะพอได้พลังแฝงมาเสร็จปุ๊บคุณก็เอาพลังแฝงมาใส่นะครับเอาพลังแฝงมาใส่แบบผมเนี่ยเออเอามาใส่ให้มันเกิดความสามารถนะไม่ใช่ใส่มั่วๆแบบนี้นะ ใส่ให้มันเกิดความสามารถนะครับใส่เสร็จปุ๊บนะคุณก็ไปลง rune ใหม่นะพอคุณติดอีกนะครับพอคุณติดเนี่ยครับแต่ว่าตอนเนี้ยเกมอ่ะมันหาหินฮีโร่หินปีศาจสีเหลืองได้ง่ายขึ้นนะคุณก็มาทำตัวละคร เอส เอส อาร์ บวกเล่นคู่กับตัวละคร ยู อาร์ ได้นะเออสำหรับใครนะครับที่สงสัยนะว่า ไอ ดี เนี่ยเริ่มสุ่มตัวแรกคือตัวอะไรนะผมบอกเลยนะครับว่าโบลอสครับเออ ตัวละคร ตัวแรกนะครับที่กลับมาแก้ ไอ ดี คือโบลอสนะครับแล้วก็ค่อยๆทำนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอ่าคิงนะก็ค่อยมาสุ่มคิงนะครับมาสุ่มพวกจักรพรรดิเด็กนะครับก็ระหว่างที่เล่นตัวละคร ยู อาร์ เนี่ยผมก็ทำบาคุซันนะครับเออทำบาคุซันทำกระบองเหล็กนะครับทำแทงท็อปนะมาเล่นคู่กันไปเรื่อยๆนะผมก็ใช้ตัวละคร เอส เอส อาร์ เหมือนกันนะครับเพื่อมาเล่นกับตัวละคร ยู อาร์ นะจนตอนนี้นะผมมีตัวละคร ยู อาร์ ที่หลากหลายขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นราชาทะเลนะครับเป็นเฮลไฟเฟรมนะเป็นแฟลชประกายแสงนะเป็นคิงนะครับเป็น จี โฟร์ เป็นโบรอสนะครับเป็นจักรพรรดิเด็กนะครับเป็นซอมบี้แมนนะตัวละคร เอส เอส อาร์ บวกผมก็มีแทงท็อปนะมีเป็นกระบองเหล็กนะครับเป็นราชาทะเลนะครับแล้วก็เป็นบาคุซันนะคือเราสามารถนะครับทำตัวละคร เอส เอส อาร์ บวกมาเล่นได้นะเพราะว่าตอนเนี้ยมันก็หาง่ายนะเพราะว่าตัวม่วงก็เริ่มหาง่ายขึ้นนะเปิดตัวละครหรือว่าลูกแก้วในตัวม่วงก็ได้นะหรือว่าใครที่มีงบนะก็สามารถเติม support ได้นั่นเองนะวิธีการแก้มันก็จะไม่ยากนะขอแค่คุณนะครับทำเป็น rune ๆไปนะเริ่มจาก rune โล่ก่อนนะแล้วค่อยมาดาบแล้วก็ค่อยมา rune ใจนะแล้วค่อยไปทำ rune ม่วง rune เขียว rune แดงนะพอทำเสร็จปุ๊บนะก็ค่อยสลับนะไปลงพลังแฝงนะหรือว่ากลยุทธ์เนี่ยพอคุณมาลงกลยุทธ์จนเปิดความสามารถได้เสร็จปุ๊บคุณก็ไปลง rune ในด่านยากนะเพราะว่าด่านยากเนี่ยมันจะได้พวกว่าแผ่นสีม่วงแผ่นสีทองของ rune นะเออเดี๋ยวหาว่าผมโม้นะมันได้จริงนะครับอ่ะกดมานะครับปุ๊บกดเข้ามานะครับแล้วเราก็กดมาที่แน่วแน่นะมันอยู่ตรงแน่วแน่นะครับปุ๊บแล้วเห็นไหมมันก็จะได้พวกสีทองอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูเนี่ยเห็นไหมแผ่นม่วงแผ่นทองเนี่ยคือมันจะเยอะนะมันก็ทำให้เราดันพลังได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ทีมของเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับแล้วก็สลับนะครับลง rune ไปลงพลังแฝงลง rune ลงพลังแฝงนะครับแล้วก็ทำตัวละคร เอส อาร์ บวกมานะครับแล้วก็เล่นตัวละคร ยู อาร์ นะครับระหว่างเนี่ยเราก็สะสมตัวดำไปเรื่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาเปิดของในกระเป๋าให้ดูนะครับก็มีบ้างนิดหน่อยนะเออแผ่นลงแผ่น rune บางอันผมก็ไม่ได้ใช้นะไอ้พวกกล่องหินเนี่ยผมก็ยังเก็บไว้อยู่นะเผื่อเอาไว้วันหนึ่งนะครับมาทำพวกตัวละคร เอส อาร์ บวกเก่าๆนะแล้วก็มีตัวม่วงตัวม่วงนะครับตัวดำก็ยังมีตัววุ้ก็ยังมีอยู่นะก็ประมาณนี้นะ ไอ ดี นี้คือ ไอ ดี ที่มันพังนะครับจากอันดับสี่ร้อยกว่านะตอนยังไม่รวมเซิร์ฟมาอยู่อันดับสิบเจ็ดของเซิร์ฟนะหินฮีโร่ผมก็ยังมีอีกสองหินปีศาจก็ยังมีอีกสองนะครับ คือตอนเนี้ยรวมเซิร์ฟเนี่ยก็เป็นห้าแปดหนึ่งถึงห้าแปดหกเนี่ยแต่ว่าผมอยู่ที่อันดับสิบเจ็ดของเซิร์ฟนะพลังเกือบร้อยล้านแล้วนะทีมหลักของผมก็โหดจัดๆเลยนะในทีมหลักของผมเป็นไงเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่จักรพรรดิเด็กก่อนปึ๊บนี่เป็นไงใส่คอเด็กเหลือเก้าสิบสี่ล้านนะขนาดใส่พลังแฝงมั่วๆนะก็ยังโหดอยู่นะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปหาหวดคนนะฟืบฟืบอ่ะไปแบบนี้เลยนะก็จะเป็นจักรพรรดิเด็กนะครับเฮลไฟเฟรมนะ จี โฟ นะครับคิงนะครับราชาทะเลแล้วก็แฟลชประกายแสงนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาหวดคนนะเออหัวใครดีวะปึ๊บไอ้น้องจีนี่ไม่ไหวนะเจ้าโลกนะแต่เร็วๆนี้ผมจะแซงไอ้เจ้าโลกให้ดูนะเพราะว่ามันร้อยสิบสองล้านใช่ไหมของผมเกือบร้อยล้านแล้วนะขนาดไอดีพังอันดับสี่ร้อยกว่านะเดี๋ยวผมก็ต้องไปแบบหัวกับมันให้ได้นะเอาแบบซักพลังไล่ๆกันดีกว่าหัวกิ้วก็ร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วนะ เอาแบบว่าไล่ๆกันนะมีใครที่ไล่ๆกับเราบ้างวะ ฟืบฟืบเฮ้ยอันนี้น่าสนใจวะมาฟืบโอเคนาโรรินะนาโรริโอเคฟืบโอเคตอนนี้เนี่ยเปิดสนามได้เวลาเปิดสนามเดี๋ยวมาดูนะครับว่าทีมของผมนะครับจาก ไอ ดี พังอันดับสี่ร้อยนะแต่บอกเลยว่า โอ้ขึ้นฟ้าเสาเพลิงฟ้ามึงจะเร็วกว่ากูทั้งสนามเลยไงไอ้เวนนี่กูมีไอ้นี่นะอ๋อลืมผมก็ว่าอยู่ทำไมโดนเปิดลืมใส่ซอมบี้แมน <laughs> ลืมใส่ซอมบี้แมนมาไอ้เวนเอ้ยไม่น่าเอา จี โฟ ลงมาเลยนะผมลืมใส่ซอมบี้แมนมานะครับโอเคเพิ่มได้เวลานะครับแฟดประกายแสงนะครับดาบแห่งแสงหนึ่งทีนะฟุบมาครับได้เวลาฝั่งเราสวนกลับนะปุ๊บป่าไปหนึ่งทีนะผมคิดว่าผมอาจจะแพ้นะเพราะว่าผมลืมใส่ซอมบี้แมนมาเออแล้วก็ดาบแห่งแสงนะครับโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ได้เวลาปุ๊บปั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 บโบเข้ามาหนึ่งทีนะครับสามสิบสี่ล้านนะใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ได้เวลาปุ๊บแฟดฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวข้ามดีกว่ากูว่ากูข้ามดีกว่า <laughs> กูต้องแพ้แน่นอนนะเออกูข้ามดีกว่ากูว่ากูมีแววที่จะแพ้นะเพราะว่าเราไม่มีซอมบี้แมนเองนะเออแล้วซอมบี้แมนเรามีอาวุธไงประเด็นถ้าสมมติว่า เรายื้อที่จะต่อสู้ฝั่งตรงข้ามต่อไปนะเราไม่มีลูกไฟไปเออเราไม่มีลูกไฟจริงโอเคฝั่งตรงข้ามเหลือราชาทะเลตัวเดียวนะขนาดฝั่งเราไม่มี buff speed นะเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้หนูขออนุญาตนะครับมาเดี๋ยวเราไปแบบนี้เลยปึ๊บโอเคแล้วก็ ปึ๊บมาอย่างงี้ ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวไปงี้เลย buff ราชาแล้วก็ให้แฟดไล่ต่อยหน้าแม่งต่อยหน้าแม่งให้หน้าแหกเลยเออต่อยให้แม่งหน้าแหกเลยนะครับปึ๊บปึ๊บนาโรริโอเคมาปึ๊บได้เวลานะครับที่เราจะมาหัวกับบักนาโรรินะครับปึ๊บมา นาโรริพี่มาแล้วจ้าไอ้หนูฟืบมาดูเฮ้ยแต่ว่ามันก็เปิดก่อนเราอยู่ดีนะแต่ข้อดีของเราคือเราเริ่มมีลูกไฟแล้วไง <laughs> เราเริ่มมีลูกไฟนะเพราะว่าเรามีซอมบี้แมนเนี่ยนะครับโอเคฝั่งตรงข้ามนะครับลูกเตะทอนโดมาหนึ่งทีนะฟึบเข้ามานะปุ๊บปุ๊บตามเขาหัวนะครับโอเคโดนนะปุ๊บแล้วก็ได้เวลาแฟดนะครับดาบแห่งแสงจากฝั่งตรงข้ามมาหนึ่งทีครับปุ๊บบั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 บโบโอ้โหเข้ามาแรงจัดนะดอกนี้นะบกขยี้หกตัวนะมันก็เสียให้ความหวังจากฝั่งตรงข้ามมานะฟึบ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 เด้งเลือดมานะกริ้งโอเคกริ้งมาแล้วก็สะสมพลังจุดโจมจากราชาทะเลนะครับงัดหน้าไปที่เด็กเนี่ยแล้วก็ต่อยเด็กล่วงมาตั้มหมูสี่ร้อยสิบสามล้านมาติดโล่มาหนึ่งนะเป็นจักรพรรดิเด็กของเรานะลูกเตะทอโดจากฝั่งตรงข้ามนะสตันมาอีกหนึ่งทีครับ ตั้มเข้าหัวมานะสิบสี่ล้านนะแล้วก็สะสมพลังจุดโจมอีกหนึ่งทีจากราชาทะเลลึกเนี่ยฝั่งตรงข้ามมันเปิดก่อนเราไงประเด็นอ่ะอุ้ยหกร้อยแปดสิบหกล้านมาติดโล่มาสองนะโฮแกนสไตล์นะจากฝั่งตรงข้ามนะปล่อยหมามากรืดเข้ามาหนึ่งทีปุ๊บเข้ามาโอเคไม่เท่าไหร่นะดอกนี้นะยืนได้ไหวชิวนะแล้วก็จีนนะฝั่งตรงข้ามนะเสาเพลิงฟ้านะโดดขึ้นฟ้ามาหนึ่งทีฟึบแล้วก็บุ้มเข้ามาโอ้โห สามสิบล้านติดไฟว่ะพูแล้วก็โดนไฟมาว่ะจังหวะนี้ซอมบี้แมนเราลงไปนอนว่ะดาบแห่งแสงจากฝั่งตรงข้ามนะฝั่งตรงข้ามมึงโหดจังวะมึงเร็วกว่ากูหมดเลยเหรอเนี่ยหรือว่ากูไม่ได้ใส่ของวะกูไม่เข้าใจแล้วตอนนี้ปุ๊บแล้วก็ได้เวลาขวางโจมตีจากฝั่งเรานะปึ๊บปึ๊บแล้วก็จามหัวตั้มเข้าไปหนึ่งทีเออโดนจามหัวคืนไปแนวแล้วก็ดาบแห่งแสงจากฝั่งตรงข้ามมาหนึ่งทีนะครับปุ๊บโบ๊ะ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 หูดอกนี้แรงจัดนะครับแรงจัดจัดเลยนะจักรพรรดิเด็กเราตายแนวแล้วก็ได้เวลาเสียงขวางนะครับจากคิงของเราฟริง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 โอเคได้เวลานะครับเด้งเลือดให้เพื่อนก่อนนะจังหวะนี้แล้วก็ดาบแห่งแสงจากฝั่งตรงข้ามมาอีกหนึ่งทีครับปุ๊บฝั่งตรงข้าม damage มันหนักหน่วงนะไม่ว่าจะเป็นราชาทะเลนะไม่ว่าจะเป็นจีนอนนะครับคือแบบว่าแม่งแล้วแม่งเปิดก่อนเรางานสะสมพลังจุดโจมนะจากราชาทะเลนะงัดหน้าขึ้นไปแล้วก็ได้เวลาต่อยตั้มเข้าไปหนึ่งทีครับสองร้อยห้าสิบเก้าล้านนะฝั่งตรงข้ามเด็กติดโล่เหมือนกันนะครับแล้วก็ได้เวลาดาบแห่งแสงจากแฟดฝั่งเรานะไปครับปุ๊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 บโบเข้าไปหนึ่งทีนะโอเคฝั่งตรงข้ามก็โดนไปนะคิงโล่เหลือศูนย์นะครับแล้วก็ดาบแห่งแสงจากฝั่งตรงข้ามนะครับส่วนกลับมาอีกทีครับฟุบฟุบฟุบโบเข้ามาหนึ่งทีโอเคสามร้อยกว่าล้านนะถือว่ารุนแรงจัดนะแล้วก็ราชาไม่มีลูกไฟไปไงโดนโดนซอมบี้กูบล็อกลูกไฟไงไอ้หนุ่ม <laughs> ราชาต่อยธรรมดามาหนึ่งทีนะแล้วก็แฟดฝั่งเราสวนกลับไปนะครับปุ๊บแล้วก็ได้เวลาเฮลไฟเฟลคมเขี้ยวเพิงระเบิดนะปุ๊บนี่ลูกรักของผมงัดหน้าไปหนึ่งทีนะเป็นไงแล้วก็งัดหัวหนึ่งทีตั้มเข้าไปนะจักรพรรดิเด็กลงไปนอนแตนด้วยฮะเราไปนอนแดนนะครับดักแดงฝั่งตรงข้ามทำงานนะครับปุ๊บแล้วก็ได้เวลานะครับคิงนะครับไม่มีลูกไฟเหมือนกันนะครับคิงก็ไม่มีลูกไฟแล้วก็ได้เวลาดาบแห่งแสงจากแฟดฝั่งเรานะครับโดดขึ้นฟ้าก็ได้เวลาปุ๊บปุ๊บปุ๊บโบเข้าไปหนึ่งทีไงเป็นไงหนุ่มเริ่มจุกเริ่มจุกโดนไฟนะโดนไฟเหมือนกันเองมีจีนอนมีไฟผมก็มีไฟเหมือนกันนี่ครับลูกเตะทอโดนนะครับจากฝั่งตรงข้ามปุ๊บโบเข้ามาหนึ่งทีตั้มโบเข้าหัวเข้าหัวโดน stun ไหมไม่โดนนะเพราะว่าเฮลไฟเราล้าง stun นะครับดาบแห่งแสงจากแฟดฝั่งตรงข้ามนะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมาเปิดก่อนเราไงข้อเสียข้อเสียคือเราโดนมันเปิดแล้วจะยืนไม่ไหวแค่นั้นเองนะครับปุ๊บอ่ะ แล้วก็โดนไฟไปหนึ่งทีนะครับเต่าเพิ่มฟ้าจากจีนอนนะปุ๊บโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ยิงนะครับปั๊มเข้ามาหนึ่งทีนะโอเคตอนนี้เรายืนได้อยู่นะเออขอให้ยืนได้นานๆก็พอนะครับที่จะสวนกลับฝั่งตรงข้ามนะแล้วก็แฟดฝั่งตรงข้ามนะป่าสวนกลับมาโอเคตอนนี้เราติดไม่ย่อท้อนะครับแล้วก็แฟดฝั่งเรานะติดหูดาบแดงทำงานก่อนนะดาบแดงฝั่งเรานะทำงานใส่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ขวานโจมตีหนึ่งทีปุ๊บปุ๊บแล้วก็ปั๊มเข้าไปนี่เข้าหัวไงบอกลูกไฟไม่มีลูกไฟใช้แล้วนะฝั่งตรงข้ามปุ๊บแล้วก็เสียงความหวังครับจากคิงของเราฟิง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 โอเคพร้อมที่จะลุยเดี๋ยวมานานแล้วเด้งเลือดให้กับเพื่อนก่อนแล้วก็ได้เวลาราชาทะเลนะสะสมพลังจุดโจมครับคิวงัดขึ้นฟ้าแล้วก็ได้เวลางัดหน้าตั้มต่อยลงพื้นมาร้อยเก้าสิบสี่ล้านฝั่งตรงข้ามติดโล่ไปสองนะครับจังหวะนี้แล้วก็ได้เวลาดาบแห่งแสงจากแฟดฝั่งเรานะครับโดดขึ้นฟ้าเหมือนกันนะแล้วก็ได้ฟูปะปะโบ๊ะเข้าไปหนึ่งทีไปไงไปงาติดโล่ไปสามแล้วนะฝั่งตรงข้ามนะครับดาบแห่งแสงจากฝั่งตรงข้ามนะสวนกลับมาเหมือนกันนะครับฟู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 โบ๊ะเข้ามาหนึ่งทีนะครับสามสิบสามล้านนะแต่ว่าเรายืนได้อยู่นะฝั่งตรงข้ามต่อยธรรมดาอุ้ยเชี่ยแม่งต่อยแฟดกูตายเว้ยนะ <laughs> ผมเคี้ยวเพิงระเบิดนะผมงัดหน้าแล้วก็ได้เวลางัดหัวจังหวะนี้ตั้มเข้าไปหนึ่งทีบางอาต่อยแฟดของเราตายนะเออดาบแห่งแสงจากแฟดฝั่งตรงข้ามชิบหายแล้วตอนนี้ฝั่งตรงข้ามแฟดมันยังไม่ตายไงแต่แฟดฝั่งเราตายไงเอออันนี้คือชิบหายของจริงนะครับปุ๊บแล้วก็คิงนะครับกด skill มาหนึ่งทีนะแต่ว่าไม่มีลูกไฟไงก็ต้องตีธรรมดานะแต่แฟดฝั่งตรงข้ามก็โดนไฟเผาอยู่เหมือนกันนะลูกเตะเขาโดนหนึ่งทีนะครับจากฝั่งตรงข้ามนะสวนกลับมาครับตั้มเข้ามาหนึ่งทีโอเคลองยืนได้อยู่นะเพราะติดโล่นะแล้วก็ดาบแห่งแสงจากแฟดนะครับได้เวลาโดดขึ้นฟ้ามาครับฟุบปับปับปับโบเข้ามาหนึ่งทีสิบห้าล้านว่ะถือว่ารุนแรงนะครับแต่ประเด็นคือข้อเสียของเราคืออะไรรู้ป่ะคือเราไม่ได้ใส่พลังแฝงให้มันเป็นชิ้นเป็นอันเลย เราใส่พลังแฝงแบบมั่วซั่วจัดนะความสามารถพลังแฝงของเรามันก็เลยไม่ออกเว้ยเออจริงๆถ้าเราใส่พลังแฝงแบบเป็นชิ้นเป็นอันแบบเออแบบมันก็มันก็สู้ฝั่งตรงข้ามได้สบายอยู่แล้วล่ะแต่คือเราต่อให้ไงเราใส่แบบมั่วซั่วตัวเหลงไงปุ๊บแล้วก็ดาบแห่งแสงจากฝั่งตรงข้ามนะสวนกลับมาครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่าเพิ่งตายนะ <laughs> อย่าเพิ่งตายนะให้เราได้สวนเฮ้ยเที่ยวแล้วตอนนี้เราเหลือแค่สองตัวนะเสียงหวังจากคิงของเรานะปุ๊บเด้งเลือดก่อนเลยจังหวะนี้จังหวะนี้ต้องเด้งเลือดแล้วไม่ไหวแล้วนะครับดาวลานะครับดาบแห่งแสงหนึ่งทีจากฝั่งตรงข้ามนะสวนกลับมาฟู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 โบเข้ามาหนึ่งทีโอเค ยังยืนได้อยู่นะราชาเลงของเราได้เวลานะครับสะสมพลังจุดโจมนะปล่อยขึ้นฟ้าแล้วก็ได้เวลางัดหน้าก็งัดหัวตั้มเข้ามาหนึ่งทีนะครับร้อยสามสิบแปดล้านคิงฝั่งตรงข้ามถือว่าตายไปแล้วนะครับดาบแห่งแสงนะจากฝั่งตรงข้ามสวนกลับมาครับโบเข้ามาหนึ่งทีเฮียแล้วตอนนี้คิงเราตายนะครับเหลือแค่ราชาตัวเดียวเท่านั้นนะแล้วก็ราชาตรงข้ามก็ไม่มีลูกไฟนะครับสวนเดี๋ยวคือแบบต่อยธรรมดามาหนึ่งทีนะแล้วก็ดาบแห่งแสงจากฝ่ายฝั่งตรงข้ามมาอีกหนึ่งทีครับปึ๊บมาปุ๊บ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 ตอนนี้เราไม่มีเราไม่มีทั้ง buff ลูกฟงลูกไฟไม่มี buff speed ด้วยนะสะสมพลังจุดโจมจากราชาเลยฝั่งตรงข้ามแล้วต่อยมานะครับ ปั๊มโบเข้ามาหนึ่งทีโอเคเรายืนได้อยู่นะเรากำลังอยู่นะเราก็ได้เวลาสะสมพลังจู่โจมจากฝั่งเราต่อยสวนกลับไปเหมือนกันนะครับสองสอง target เข้าไปหนึ่งทีโบเข้าไปราชาเลยฝั่งตรงข้ามตายนะครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเดี่ยวกับเรานะนี่คือศึกดวลเดี่ยวนะครับของฝั่งตรงข้ามจะเป็นแฟดนะฝั่งเราเป็นราชานะมาดูกันว่าใครจะเหนียวกันนะครับแล้วก็แฟดฝั่งตรงข้ามได้เวลาโดดขึ้นฟ้าดาบแห่งแสงมาหนึ่งทีครับปึ๊บมา บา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 โบเข้ามาครับเราหลบดีจัดนะเออเราหลบดีจัดฝั่งเราก็ได้เวลานะสะสมพลังจู่โจมเหมือนกันครับต่อยขึ้นฟ้าแล้วก็ได้เวลา ตั้มล่วงไหมอย่างไม่ล่วงนะแม่งเหนียวจัดนะครับดาบแห่งแสงนะครับจากฝั่งตรงข้ามสวนก็มาปับปับปับโบเข้ามาหนึ่งทีนะครับเรายืนได้อยู่นะโลเรายังไม่จางนะครับแล้วก็เข้าสู่ turn ที่หกนะนี่หก turn เลยนะนี่ขนาดเออหก turn นะครับฝั่งตรงข้ามก็ป่าสวนกลับมานะครับเดี๋ยวเตรียมแล้วฝั่งเราเตรียมที่งัดหน้าสวนไปนะครับสะสมพลังจู่โจมฟุบต่อยขึ้นฟ้าก็ได้เวลางัดมาอีกหนึ่งทีตั้มเข้ามาเข้าไปสอง damage แม่งหลบดีจัด หลบดีจัดเนี่ยแล้วฝั่งตรงข้ามก็ป่าสวนกลับมานะโบเข้ามาหนึ่งทีนะแต่ว่าฝั่งเราก็ยืนดีเหมือนกันนี่ครับฟึบแล้วก็ได้เวลานะเข้าสู่ turn ที่เจ็ดนะเอ้ยแม่งต่างฝ่ายต่างหนึ่งหนึ่งกันแล้วจังหวะนี้นะฝั่งตรงข้ามป่าสวนกลับมาเหมือนกันนะครับโอ้โหเข้ามาไม่เท่าไหร่นะยืนได้นะครับแล้วก็ได้เวลาฝั่งเรานะครับพร้อมที่จะงัดแล้วนะครับสะสมพลังจบปุ๊บต่อยขึ้นฟ้าแล้วก็ได้เวลางัดปั๊มเข้ามาสอง damage มึงก็หลบดีเกินในเวนผมคิดว่าผมน่าจะแพ้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการข้ามนะผมคิดว่าผมน่าจะปิดฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะอาจจะสิบ turn ก่อนนะผมคิดว่านะเออเพราะมันหลบดีเกินนะเออมันหลบดีเกินนะเอาเป็นว่า เดี๋ยวเอาไว้ อี พี หน้านะค่อยมาจัดกลยุทธ์ให้มันเป็นชิ้นเป็นอันนะตอนนี้คือผมใส่ดันพลังไงพอพลังพวกกลยุทธ์มันก็เลยไม่ออกมาสักอย่างเลยนะตอนนี้ตู้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือถ้าสมมติว่าผมใส่ให้มันแบบว่าเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยมันก็จะ ชนะฝั่งตรงข้ามได้นั่นเองนะผมก็มาแนะนำครับกับเทคนิคที่ผมได้ทำการรวบรวมมานะบอกเลยว่าผมใช้มา
เป็นยังไงกันบ้าง
คือใช้จริงในการแก้เออแล้วก็มาอยู่ top เซิร์ฟได้นะครับใครที่อยากแก้ ไอ ดี หรือใครที่ ไอ ดี พังนะครับก็ลองนำไปใช้ดูนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ได้ทำการ test ให้ทุกคนได้รับชมมันจบแล้วนะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม